วันนี้เราจะพามาชมสถานที่ท่องเที่ยว และแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติของระบบนิเวศป่าชายเลน ที่อุดมสมบูรณ์กันนะครับ นั่นก็คือแหลมผักเบี้ยจังหวัดเพชรบุรี ที่นี่เขามีรถบริการให้ขึ้นชมโครงการฟรีด้วยนะครับ หากใครอยากเช่าจักรยานเพื่อเที่ยวชมพื้นที่ด้วยตนเอง ก็จะมีค่าบริการคันละ 20 บาทต่อ 3 ชั่วโมง ซึ่งเราจะสามารถจอดชมหรือแวะถ่ายรูปได้ตามที่ต่างๆ แต่ถ้าเราขึ้นรถก็จะนำมาจอดยังจุดหมายเลยทีเดียว บนรถก็จะมีเสียงเทปบรรยายองค์ความรู้ให้ตลอดเส้นทาง รถจะออกทุกๆ 30 นาที ที่นี่มีทางเดินเข้าไปยังป่าชายเลน ระยะทางประมาณ 850 เมตร เพื่อให้ซึมซับบรรยากาศของป่าชายเลน ถึงแดดจะร้อน แต่ก็ไม่ทำให้ร้อนเท่าไหร่นัก เพราะเส้นทางผ่านป่าโกงกาง ซึ่งทำให้ร่มเย็นได้ดีทีเดียว เส้นทางเดินปรับปรุงทำขึ้นมาใหม่ เพื่อให้แข็งแรง แทนเส้นทางเก่า ซึ่งเป็นไม้ บางจุดก็แวะเดินได้ แต่ไม่ไกลนัก ถึงจะสวยและคลาสสิกดี แต่ก็มีไม้กั้นและป้ายเตือน เราก็ไม่ควรเข้าไปเกินนั้นนะครับ ระหว่างทางเราก็เสพความสุขกับธรรมชาติที่อยู่รอบด้าน พร้อมกับสัตว์นานาชนิด ที่ชอบมากก็เจ้ากุ้งดีดขันนั่นแหละครับ ได้ยินตลอดเส้นทาง ถ้าไม่เร่งรีบมาก ผมว่านั่งฟังก็เพลินดีนะครับ และที่สำคัญ ทรายเม็ดแรกของทะเลอ่าวไทย ที่เป็นรอยต่อชายฝั่งระหว่างหาดโคลนและหาดทราย ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นทรายเม็ดแรก แห่งท้องทะเลอ่าวไทย แต่วันนี้น้ำขึ้น เราจึงไม่เห็นหาดโคลน ได้เวลากลับกันแล้ว ก็จะมีรถเข้ามาส่งนักท่องเที่ยว และรับนักท่องเที่ยวกลับด้วยเช่นกัน ระหว่างทางก็ชมบ่อบำบัดน้ำเสีย ซึ่งแต่ละบ่อก็มีหน้าที่ต่างกัน ใครจะมาศึกษาเรียนรู้ก็สามารถมาได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมด้วยนะครับ